กงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ครับรวมไปถึงท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากนะครับ ท่านผู้จัดการโรงเรียนตากกวงนะครับ ผู้จัดการโรงเจนะครับ รวมไปถึงท่านโชคชัยพิพัฒน์ธนานิมิตรนะครับ ท่านอัมพลชัดชัยฤกษ์ครับ ครับ
เรียนเชิญเลยนะคะ
ครับขอเรียนเชิญครับ ท่านปลัดอาวุโสนะครับ ได้บันทึกภาพนะครับ ร่วมกันนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ท่านประธานในพิธีอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะครับ ท่านจะได้มอบรางวัลนะครับ น้องนุ่นครับ